สวัสดีครับปักหลัก Channel นะครับปักหลัก Channel คลิปนี้นะครับอยู่ที่ร้านเจ๊เล็กส้มตำยำสามครกนะครับวันนี้มา นี่เจ๊เล็กนะครับเพิ่งมาถึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูเจ๊เล็กจัดร้านเตรียมต้อนรับวันแม่นะครับวันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ก็สำหรับใครที่พาคุณแม่มานะ ทุกบิลนะครับเจ๊เล็กมีแจกนะครับวันนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวแอบดูห่างๆเดี๋ยวแอบดูเจ๊เล็กห่างๆ
เราเปิดทางให้เขามีงานกับเรา วันนี้มีครบ4 ใบค่ะคุณเอก
อ๋อวันนี้เปิด4ใบเลยนะครับ
วันนี้นี่คุณเอกถ่ายแล้วเหรอคะ
ครับนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเจ๊เล็กขออนุญาตไม่ใส่หมวกนะคะ
ครับตอนนี้กำลังเพิ่งมาถึงนะเพิ่งมาถึงจอดรถเมื่อกี้เองนะครับนี่ วันนี้มีครก4ใบนะครับเตรียมเพราะว่าวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับน่าจะ
ค่ะ ใช่
โหสนุกวันนี้นะครับน่าจะยำสนุกเลย
เราจะแจกเราก็แจกเต็มที่ค่ะ
แจกเต็มที่เลยนะครับวันนี้
ไม่ใช่ว่ายึกยึกยักยักทำช้าๆ เคยยำมันแบบไหนก็ต้องมันแบบนั้นนะคะ
มันแบบเดิมนะครับ
ยิ่งแจกก็ต้องเต็มที่กับลูกค้านะคะ
นี่ วันนี้นะใครพาคุณแม่มานะ
ต้องค่ะมาคู่กันเลยนะคะ
ต้องมาคู่นะครับ
ห้ามเสียงตามสายจากคุณแม่
<laughs> โทรมาไม่ได้นะต้องมายืนหน้าร้านด้วยกันนะครับ
แต่โทรมาสั่งได้แต่คือคุณแม่ต้องมาเลือกที่ร้าน
อ๋อคุณแม่
หรือคุณแม่สั่งมาได้เหมือนกันนะคะแต่ต้องมารับคู่กัน
ครับต้องมารับคู่กันนะครับนี่
ห้ามเอาแม่คนอื่นมาด้วยนะ
มายืมแม่หน้าร้านก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะคะ
<laughs> นี่อุ้ยมาแล้วคุณแม่มาแล้ว <laughs> ยังจัดร้านไม่เสร็จเลยนี่คุณแม่มาจอดแล้วมาจอดรอ
คือจะซื้อกี่รายการก็ตามใจ
นี่
ของแถมจะราคาจาก100 กว่าบาทหรือ200ตาม limit เราไม่อยากบังคับหรอกค่ะแต่ว่าคุณแม่จะเอาเท่าไหร่เราจะให้นะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ น่าจะไม่เกินสายสองสายนะคะ
นี่อันนี้ให้ดูแซลมอนเจ๊เล็กนะครับนี่นะคัดสรรมาอย่างดีนะครับ
ที่ โทรมาสั่งแล้วยังเอ่ย
คุณภาพนะครับอย่างสวยเลย
ไม่ต้องโทรก็ได้แต่ทีนี้ว่า เราร้านเราจะมีลูกค้าโทรมาสั่งบ้างแล้วคุณพี่ก็สั่งไว้ก่อนไหมคะ เดี๋ยวหนูให้ลูกสาวติดคุณพี่ ขออีก15 นาทีคอยหนูติดเมนูได้ไหมคะ วันนี้คุณพี่มากับใครเอ่ย มีคุณแม่มาด้วยไหมคะ ร้านเรามีโปรโมชั่นนะคะ เอาคุณแม่เข้ามาด้วยแล้วคุณแม่ได้ฟรี1ถุง นะคะ เราให้ฟรีเลย เนี่ยหนูก็ได้มาแล้วเห็นไหมวันแม่เนี่ย เราจะมีเสื่อให้ยืนนั่ง มีจานแบ่งให้ แล้วก็เก็บมาให้เราหน่อยส่วนใหญ่ลูกค้าก็ลูกทุ่งส่วนเยอะนั่งแถวนี้นะคะ จ้ะ หรือคุณพี่ไม่อยากนั่งเนี่ยแถวนู้นน่ะเป็นสวนสนคุณพี่ก็ยืมเสื่อหนูไปเอาไปนั่งนู่น จ้ะ
นี่ครับน้อยหนาโอ้ยหญิงแกร่งหญิงแกร่งนะครับอันนี้หญิงแกร่งหมายเลข 2 <laughs> อันนี้หมายเลข1นะเจ๊เล็กหมายเลข1นี่น้อยหนาหมายเลข2หญิงแกร่งนะ
เพราะว่าตรงโน้นก็จะเงียบๆดี ไม่วุ่นวายนั่งริมหาดนะคะ จ้า ได้ไหม
หญิงเหล็กหญิงเหล็ก ฝนจะตกแดดจะออกนะครับเจ๊เล็กสู้เสมอนะ
อ๋อลูกค้ามีคุณแม่มาด้วย
นี่ลูกค้ามาแล้วประเดิมนะครับบิลแรกก็คุณแม่มาเลย <laughs> วันนี้สนุกแน่นอนนะครับ
จ้ะ แต่ เราไม่พูดเล่นนะคะ เรามีบิลมาจากบ้าน20กว่าใบแล้วนะคะ
อ๋อนี่มีบิลมาจากบ้านเราด้วย20กว่าใบ
จ้ะ
นะครับ นี่วันนี้แบบ มาเต็มมาเต็ม เจ๊เล็กเตรียมของมาเพียบเลยนี่นะครับเห็นในตู้ไหม
เยอะ
โอ้ยังไม่เอาลงยังไม่เอาลง
คุณเอกเดินไปหาข้าวโพดตะกร้าโน้น
ครับ ครับ นี่นะครับ
ข้าวโพดตะกร้านั้น12 กิโล
12 กิโลนะครับ
แจกฟรีคุณแม่หยิบได้เลยเพิ่งต้มมาร้อนๆ
นี่เพิ่งต้มมันร้อนนี่จับอุ้ยร้อนอุ้ย
แต่จริงๆนะคุณเอก
<laughs> นี่นะ นี่ดูเหื่อให้ดูเหื่อนี่เพิ่งต้มมานะครับ
ให้ฟรีส่วนนั้นส่วนนี้ขาย
ครับ
ส่วนนี้ขายกับแจก
ฝั่งนู้นขายกับแจกอันนี้คือ
ส่วนนี้แจกโดยตรง
แจกโดยตรงนะครับนี่นะ
หยิบเต็มที่
หยิบเต็มที่นะครับ นี่ อันนี้โอ้นอกจากมียำแล้วนะวันนี้ยังมีข้าวโพดมาแจกด้วย
ได้เลยนะคะ
นี่นะครับแบบ
เพราะว่าเราเนี่ยนะคะ พอแม่ค้าทราบว่าเราจะแจกนะคะ
ครับ
แม่ค้าที่เราซื้ออยู่ประจำอ่ะ ช่วยของเรามาเยอะแยะเลย
อ๋อนี่ก็
บอกว่าเหมือนเราจะมาแบ่งบุญด้วยกันนะคะ
มาช่วย อ๋อนี่นะครับ
รีบให้มาเลยนะคะ
<laughs> นี่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับก็เอามาอุดหนุน
นิสัยเจ๊เล็กนะคะไม่มีจะไปบอกขอ
ให้กับลูกค้านะครับ
ทีนี้พอเราพูดว่าเราจะเอามาแจกวันแม่รีบช่วยเรามาเลย
รีบช่วยมาเลยนะครับนี่นะ อันนี้เอามาสำหรับ
คุณพี่นะมาถูกวันมากเลยอ่ะ
วันแม่นะครับ
จริงๆนะคะ เนี่ยก็แจกคุณแม่นะให้หยิบเอาเลย
นี่อันนี้ของคุณแม่นะครับ
เหมือนคุณพี่จะซื้อกี่รายการก็ตามใจ คุณแม่อยากจะทานอะไรก็ชี้ ถึงคุณแม่ไม่อยากทานก็ชี้ให้ลูกก็ได้ โทษนะลูกค้าอยู่ แต่คือขอให้ได้พบได้พูดได้คุยกันสักหน่อย เนี่ยเดี๋ยวน้อยหนักขยับก็ไอ้นี่ได้แล้ว คือจะทำงานตรงไหนดีงานเยอะมาก
<laughs> วันนี้เตรียมของเยอะมาเป็นพิเศษนะครับ
เตรียมจะไม่มีเรี่ยวมีแรง
นี่นะ เตรียมทั้งหมดแรงเลยนี่สดใหม่จริงทุกวันนะครับนี่ให้ดูไอร้อนนี่เห็นไหมไอแบบว่าเพิ่งลวกมาเลยนะครับนี่ปลาก็เพิ่งทอดมานะครับนี่นะของสดใหม่นะครับร้านเจ๊เล็กนะครับ เน้นคุณภาพนะนี่ให้ดูนะแต่ละอย่างแบบ
ป้าเอง ป้ายังไม่ได้ว่าปล่อย
ของใหม่ๆทั้งนั้นนะครับไม่มีซ้ำนะครับคือเหลือเนี่ยเจ๊เล็กทิ้งหมดเลยนะครับบอกเลยไม่เอากลับมารีเมคเอาไม่เอากลับมาย้อมแมวนะ
ได้แล้ว
เน้นคุณภาพนะครับ
ไม่ย้อมมงย้อมแมวแล้วแจกกันขนาดนี้
<laughs>
ขายของใจถึงขนาดนี้จะไปเก็บอะไรให้มันเสียชื่ออะฮะ
ใช่ <laughs> นี่
สวัสดีค่ะ
นี่อันนี้เป็นการจัดตู้ของเจ๊เล็กนะครับ
ปกตินะคะเดี๋ยวเจ๊เล็กจะพูดให้ฟัง
ครับ
เจ๊เล็กเอาก้ามปูมาวัน 2-3 กล่องเอ๊ะ เดี๋ยวดูดิวันนี้เจ๊เล็กเอาเผื่อมาติดแจกคุณแม่น่ะ
เอาก้ามปูมาแจกคุณแม่ด้วยเตรียม
นะ ก็คือถ้าคุณแม่เลือกก้ามปูเนี่ยเอาให้คุณแม่เนี่ยเต็มที่เลยนะคะ
นี่นะครับ
ดูซิว่าคุณแม่จะได้ทานกันครบไหม
นี่วันนี้เจ๊เล็กเอามา3 3 4 5
ยังไม่จบ ดูกันนะคะ 3แล้วคุณเอกดูดิ
นี่นะครับ
4
4
5
5โอ้โห5กล่องมีก้ามปูยังไม่จบด้วย5กล่องนี้ยังไม่จบ
เดี๋ยวยังไม่จบ ไม่จบนะคะผู้หญิงคนนี้ ถ้าคิดจะทำอะไรแล้วจบยาก
โอ้โหจบยาก <laughs> นี่นะ
นะคะ
นี่ก้ามปูนี่นะครับแบบของเด็ดบอกเลยนะครับ
เดี๋ยวนะ
เด็ดสลติ
ไม่จบยาก
นี่
อ๋อนี่ไง แม่เรา
อ๋อนี่ยังไม่จบเดี๋ยวอันนี้5แล้ว5แล้วอีก2เป็น7
ไม่เล่นนะคะเนี่ย เราไม่ติดเราไม่ใจของเราเล็กๆนะคะบอกเลยนะ
นี่นะครับ นี่ชื่อเล็กใจไม่เล็กนะครับบอกเลยนี่
แล้วบอกเลยค่ะไม่มีทางค่ะข้าวของเหลือผู้หญิงคนนี้จะเก็บมาให้ลูกค้าทานนะคะ
ทิ้งหมดนะครับอันนี้
จริง
เห็นกับตานะครับ <laughs> ไม่ใช่เห็นกับตาด้วยลากไปทิ้งมาแล้ว <laughs> นี่นะเอกปักหลักลากไปทิ้งมาแล้วนะครับ
โอ้ จ้า
นี่ดูกุ้ง
พี่ดูตามสบายนะคะ จ้า
นี่นะครับ สดใหม่สดใหม่
ค่ะ
กุ้งสุกตัวแน่นๆใหญ่ๆนะครับ
แค่นี้แหละ ส่วนอันนี้เอาเผ็ด
เดี๋ยวนะ
น้อย
แล้วค่อยๆ
แต่อันนี้ปกติ
นี่
นี่ตามด้วยกุ้งสุก ไซส์ big ตามด้วย หมึกไข่ไส้ทะลักนะครับนี่
เดี๋ยวหนูขอชมหน่อยนะคะ
โอ้นี่มาถึงบิลแรกหน้าร้านนะครับอันนี้บิลแรกหน้าร้านนะแต่ยังไม่รวมกับที่โทรมา20กว่าบิลนะ
แมงดาครึ่งตัวเนี่ยอันไหนที่ทานที่นี่อะคะ
อันเนี้ยข้างล่างนี่ทานที่นี่หมดเลย
อันนี้กลับบ้านนะคะ
ใช่
อันนี้ทานที่นี่ แล้วคุณแม่จะทานอะไรไหมคะ ถ้าคุณแม่เอา
นี่คุณแม่ทานเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวนะคะหนูคุณแม่ลงมาได้ไหมคะ
ได้ได้
หนูจะขออย่างนี้หนูว่าเป็นคนตรงๆหนูอยากพบคุณแม่ถ้าหนูจะให้อะนะเราไม่มีอะไรหรอกเราอยากจะเซฮาย ให้คุณแม่ทานอันไหนคะ โอเคเราจะแจกเนี่ยเราจะ วันนี้เราจะต้องมีเรื่องคุยกับคุณแม่ <laughs> คุณแม่สวัสดีค่ะ
มาแล้วเดี๋ยว
อ้าวนี่คุณแม่มาแล้ว
มาจากระยองนะเนี่ย
โอ้มาจากระยองเลย
คุณแม่
นี่
แล้วต้องมากินร้านนี้
ค่ะ จ้ะ
นะครับ
มาถูกวันวันนี้เรามีโปรโมชั่นสำหรับคุณแม่
นี่เดี๋ยวมาดูคุณแม่จะกินอะไรวันนี้จะทานอะไรหนึ่งเมนู
แล้วคุณแม่จะเลือกอะไรนะเราเอาใจเลย
แม่จะเอาอะไรอันนี้
คุณแม่จะเอาอะไรชี้ใหม่ก็ได้นะ
เพิ่มเมนูใหม่ไหม
จ้า หนูให้หนึ่งรายการให้คุณแม่ชี้เลยนะ
ปลากระพง
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
นี่ครับ
เห็นไหมคุณแม่มาแล้ว
คุณแม่มาแล้วนะครับ
ต้องส้มตำปูม้าสด
อุ้ย
โอ้ย
มันเยอะคุณเอก
<laughs> มันโหมันแบบทะลักมากเนี่ยดูนะครับแบบ เน้นๆเลยครับ
เนี่ยคุณแม่เชื่อหนูไหมเดี๋ยวล้นร้านค่ะ
นี่ คุณแม่เลือกได้เลยนะครับ
อืมใช่
บินจองมาแล้ว20 กว่าใบคุณแม่อยากทานอะไร
แม่ชอบกินยำมะม่วง
ไม่เอายำมะม่วงเรามาทะเลกินของฟรีทะเลไป
ข้าวโพด
<laughs>
เลยมะม่วงกินเมื่อไหร่ก็ได้
อ๋อ
ใจถึงเลยค่ะ
ใจถึงใจถึง
นะ
ไหนเอามะม่วงอะไรกุ้ง
ไม่ยอมเลยนะคุณแม่จะ
สด
สุกไหม
กินยำมะม่วง
จ้าจ้าจ้า
เอาอะไรอีกไหมเดี๋ยวให้ก้ามปูด้วย
สดหรือสุก
โอ้
ก้ามปูสุก
ยขอบคุณ
ค่ะค่ะ
ขอบใจมากมาก
เนี่ยทำไมอยากเจอไหมคะอยากได้คำอวยพร
อ่ะ
ไหนแม่เอาสุกหรือสด
นี่
สุกสุกจ้ะ
สุกวัยรุ่นทานสุก
โอเค งั้นเดี๋ยว
งั้นเดี๋ยวหนู mark ไว้หนูจำไว้เองอาศัยกระเป๋านะคะ
โอ้ย
คุณแม่ไปอยู่ในรถได้แล้วนะแค่นั้นแหละ
นั่ง นั่งดูนั่งดูอยู่ทุกวันเลย
นั่งดูอ๋อนั่งดูคลิปนะครับ
คุณแม่หนูจะพูดให้ฟังอันนี้มาแจกฟรีโดยตรงนะหยิบไปทานได้เลย
นี่มีข้าวโพดด้วยนะครับอันนี้ข้าวโพดหยิบได้เลย
เอาเลยคุณแม่เปิดเลยเนี่ย
คุณแม่เปิดเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายคุณแม่นะครับ
เนี่ยเอาใจเลยให้หยิบกันเลยคุณแม่นะ
นี่นะ
แค่สองฝักพอ
ร้อนๆเอาเลยเ
นี่นะครับเปิด
ฝากน
ห็นไหม
แล้วนะครับข้าวโพด
ะของฟรีอะไรเนี่ยวันแม่
นะข้าวโพดวันแม่นะครับ
ขอบใจนะ
เอ
ร้านรุ่งเรืองเจริญ
อ
ค่ะขอบคุณนะคะ
เจริญไปจ้า
ครับแล้วก็ฝากคุณแม่ดูคลิปผมด้วยนะ
อ๋อที่ไหนคะเนี่ย
ปักหลัก_channel ครับ
ปักหลัก Channel
อ๋อดูอยู่แล้วลูกสาวเปิดดูทุกวันไม่ใช่คนละช่ออาจจะมีหลายคน
ไม่ใช่ เดี๋ยวเอาใหม่ซับตะไคร้ด้วยนะคะคุณแม่
อ๋อเดี๋ยวให้ร้านไลฟ์
กดติดตาม
อ๋อ ที่ทานที่นี่เอาแบบเผ็ดเผ็ดน้อยนะคะ
ได้เดี๋ยวหนูสัญญาว่าพอหนูจะทำเดี๋ยวหนูเจรจาด้วยทุกครกเลยนะคะ
ได้
จะนั่งในรถก่อนแป๊บก็ได้
ได้
เนี่ยหนูพบคุณแม่แค่นี้หนูมีความสุขแล้วค่ะ
นี่นะ นี่ให้ดูปูนะ
วันนี้เอาใจลูกค้าก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปไหว้แม่ตัวเองบ้างยังไม่ว่างไป
ปูสุก ปิดตู้ <laughs>
แม่ขึ้นรถกันนะ
ค่ะ
นี่นะครับวันนี้ปักหลัก_channel ก็เพื่อ
นั่งเลยเดี๋ยวหนูเรียก
FC นะครับก็
นะคะ
มาถ่ายเจ๊เล็กก่อนนะเดี๋ยวเย็นนี้กลับบ้านนะเดี๋ยวจะไปไหว้คุณแม่เหมือนกันนะครับ
เห็นไหมคะให้จริงให้จริงนะคะ
นี่ให้จริงนะครับ
แล้วคุณแม่นะคะจะทานยำมะม่วงบอกไม่ต้องกินมะม่วง
<laughs> กินเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหม มาถึงทะเลจะกินยำมะม่วงนี่เอาทะเลไปเลยนะครับ
เอาทะเลไป
นี่เจ๊เล็ก ยุให้คุณแม่เอาก้ามปูด้วย
ก็ขายของยังขายทะเลจะไปแหม ให้ลูกค้าทานอะไรละยำมะม่วง
<laughs>
มีการบอกลูกค้าอยากพบคุณแม่ <laughs> มีความสุขแน่วันนี้
นี่นะครับ แบบ เขาเรียกอะไรนะปลื้มปิติอะเนาะเราก็แบบเห็นคุณแม่พาคุณลูกคุณลูกพาคุณแม่มาเนาะมาเที่ยวมากินยำกันเนาะ
เห็นไหม
แล้วคุณแม่บอกดูคลิปทุกวันด้วยนะ
แล้วทำไมไหมคะ เรานะได้คำอวยพรจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยโอ้โห เป็นนิมิตหมายที่ดีจะตาย แต่พรุ่งนี้เราจะไปขอพรคุณแม่เราบ้างนะคะ
นี่นะครับ
ไฟกับตีหัวแม่
<laughs> ผมก็จะไปเหมือนกันนะไปขอตังค์คุณแม่
ไปขอพรคุณเอกไปขอตังค์เหรอ
พี่เอกน่ะไม่ต้องขอเลยอ่ะ
<laughs> ไม่เอาไม่ต้องขอเลย
ให้แล้วอ่ะ
วันนี้นะคะ
อ๋อคุณแม่ให้แล้วด้วย
วันแม่คล้ายๆวันตรุษจีนนะคะ
อ๋อให้แตะเอียนะแตะเอียวันแม่
ไม่ว่าวันไหนก็ได้
<laughs> นี่นะครับ
แต่แล้วว่าวันนี้ตาเอียหนักมาก
หนักมาก
นั่งถือแบงค์เทาๆไว้ต้องหลายใบแป๊บเดียวหมดมือเลยค่ะ
<laughs>
จริง เนี่ยดูรอยยิ้มสิคะ ปลื้มปิติมากวันแม่อยากให้มีทุกวันนะ
ใครอยากให้มีทุกวันน้อยหนา
แม่ไม่อยากมีแล้วเสียตังค์
นี่อย่าว่าแต่ให้ลูกนะคะไม่ได้พูดเล่น ลูกน้องก็แจกนะคะ
อ๋อ
แม่เหรียญ
ไม่เป็นไรยังหาไม่เจอปล่อยมันไปก่อน
นี่นะครับ ปูม้านะครับโหนี่ให้ดูไซส์ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ นี่นะแบบ นี่เอาแบบ ตัวใหญ่ๆเลยนี่นะเอามายั่วนะครับ ของสดใหม่เน้นคุณภาพนะครับ นี่นะอยากให้มาดูที่ร้านนะจะได้รู้ว่า คุณภาพขนาดไหนนะครับ คือแบบไม่ได้แบบเอามา
ไม่เราทำ
กิ๊กก๊อกคือของเจ๊เล็กนี่แบบ
ไม่ฟิตนะคะ
ต้ องแบบเป๊ะๆทุกตัว
ถ้าฟิตนี่คนขายค่ะฟิตเปรี้ย
นี่คนขายฟิตเปรี้ยนะครับ
ฟิตเปรี้ยนะคะ
ปักหลักก็ฟิตนะครับ
วันนี้ไม่รู้จะเป็นลมเปล่าไม่รู้ฟิตหรือเปล่า
นี่นะนี่ให้ดูนะแบบปูตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับ ใหญ่บิ๊กเบิ้มนะครับ นี่ให้ดูด้านข้างด้านข้าง ไม่มีปูฟิตนะเป็นปูสดๆเลยนะครับ นี่เติมน้ำแข็ง ของคือของทะเลของสดเนี่ยต้องอยู่กับน้ำแข็งนะครับน้ำแข็งต้องถึงถ้าไม่งั้นมันจะด้อยคุณภาพลงแล้วเจ๊เล็กไม่เคยห่วงน้ำแข็งเลยนี่อัดแบบ
ใช่ค่ะ จะห่วงไปไหน
แน่นเลยนะครับ แล้วเป็นร้านที่ซื้อน้ำแข็งแพงกว่าชาวบ้านด้วย
ค่ะ ทิปขนส่งเลยนะคะ
ติ๊ <laughs> บคนส่ง
เรานะคะเราจะสร้าง อาชีพเราก็ควรมีบริวารนะคะ
นี่นะครับ
บริวาร ทุกที่แหละค่ะเราสามารถสร้างบริวารได้ทุกที่นะคะถ้าเรารู้จักว่าเขาทำงานเขาก็ต้องใช้เรี่ยวใช้แรง เราจะต้องพึ่งพาเขาเราก็ต้องคิดถึงเขา เขาเรียกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
นี่นะ คือใหญ่ทุกอย่างนะเนี่ยหอยแครงก็แบบ ตัวใหญ่นะครับ นี่นะแบบไม่ธรรมดาบอกเลยนี่เน้นคุณภาพใครที่แบบว่า เอ้ยนู่นนี่นั่นนะให้มาดูที่ด้วยตาตัวเองนะครับแล้วจะรู้นะว่าทำไมถึงมัดใจลูกค้าได้นะครับสำหรับเจ๊เล็กนะ
มือก็ไม่ได้ถือเชือกนะคะ
นี่นะครับแต่ลูกค้ามาโดนมัดหมดเลย
ก็ไม่รู้ทำไมนะคะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าจากที่ดูถ้าเกิดว่าท่านติดตามเจ๊เล็กนะแล้วดูหลายๆคลิปเนี่ยนะครับท่านจะเห็นเลยว่าลูกค้านะตั้งใจมา200นะพอมาถึงที่ร้านปุ๊บ ต้องเจอเพิ่มโดนหลอกเพิ่มนะหมดเป็นพันนะครับ
โดนหลอกเป็นพัน เสียงหัวเราะก็รู้อยู่แล้วว่าร้าย
<laughs> นะคือออกจากโรงแรมออกจากบ้านมาตั้งใจเอาแค่200นะครับมาถึงนี่โดนเป็นพันนะครับ
<laughs>
เพราะว่า
เจ๊เล็กไม่ได้ยืมตังค์นะคะแต่เจ๊เล็กให้ของไป
<laughs> คือแบบมาแล้วอดใจไม่ไหวของแบบมันคุณภาพจริงๆนะครับ แบบของคุณภาพของดีแบบ คือใครมาอดใจไม่ไหวอาจจะต้องซื้อเพิ่มตลอด แล้วก็จะมีที่ว่า
เนี่ย
อ่ะขอลองชิมก่อนสักถ้วยหนึ่งไปนั่งกินหลังร้านกินเสร็จปุ๊บมาจัดชุดใหญ่ก็มีนะครับ
เอาใจหมดละค่ะ
เป็นยำแซ่บจริงนะบอกเลยนะครับ
เราไม่เอาใจคุณจะให้เอาใจใครฮะ
ไม่เดี๋ยวจะหาว่าปักหลัก Channel อวยนะ ให้ดูจากคลิปย้อนหลังได้นะครับ ทุกคลิปเลยนะครับ มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะเราก็เล่าตามความเป็นจริงนะครับ
ค่ะ อืม เดี๋ยวนะ นี่ยังยืนขำอยู่
นี่นะแบบให้ดูคุณภาพนะครับ นี่นะของวันแม่นะครับ นี่นะให้ดูมุมไกลๆนะครับ
พี่แมวสวัสดีค่ะ ค่ะขอให้พี่แมวนะคะ
นี่ ไปยืนถ่ายรูปตัดหน้าเขา <laughs> เดี๋ยวเขาชนเอา <laughs> จะถ่ายรูปร้านเจ๊เล็กไงไปยืนกลางถนน เขาไม่เบรกด้วยนะ
ก็เขาก็ต้องนึกว่าคุณยังไม่หลบเลย <laughs> เอาทำไมต้องแบก
นี่นะแบบ นี่ตัวใหญ่ๆบิ๊กๆเป้งๆทั้งนั้นเลยนี่นะครับแบบ นี่นะแบบ ไม่มีจกตาครับของเจ๊เล็กนะบอกเลยนะครับ เห็นคุณภาพนี่นะ
แต่ถ้าคุณเอกอยู่ใกล้ๆแล้วพูดไม่สวยโดนจกตาแน่นะ
<laughs> เนี่ยโหจะต้องโดนลูกค้าจกตาสักวันหนึ่งแอบมองลูกค้าสวยๆตลอดเลย <laughs> นี่นะเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เจ๊เล็กจัดร้านเสร็จแล้วนะครับก็โอเค
อะไรไปไหนเนี่ยคะ
ยังไม่เสร็จยังเหลือ
ปกติเรามาขายนะคะข้าวของเนี่ยเราต้องดูแลให้ดีๆ
ครับ
เราจะใช้วันละแค่ครึ่งโลนะคะ
นี่
ครึ่งกิโลก็400 บาทวันนี้เจ๊เล็กเต็มที่กับคุณแม่นะคะ1 กิโลค่ะ 800 บาท
1 กิโล 800 บาทนะครับนี่นะ
พูดไม่พูดเล่นด้วยนะคะ800จริงๆต้นทุนนะคะ
นี่ต้นทุนมา800นะครับอันนี้เอามาเพื่อคุณแม่โดยเฉพาะเลยนะครับนี่ไข่ปูนะครับ
กล้าพูดได้เลยค่ะคุณเอกขอกล้อง
ครับ
ปกติขายก็ได้ไม่ธรรมดาเพราะว่าลงทุนก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะของทะเล แต่วันนี้น่าจะขนมา20,000แล้วก็ขนเงินกลับไป10,000แล้วค่ะ
<laughs> ที่เหลือแจกหมด
เรื่องจริงนะคะ
<laughs> นี่นะครับ คือของทะเลนะครับ บอกเลยว่าจะอยู่ติดทะเลหรืออยู่กลางทะเลหรืออยู่ตรงไหนก็แล้วแต่มันแพงทุกที่เลยนะครับเราต้องเข้าใจในเรื่องของการออกไปหาเนาะค่าน้ำมันค่าคนงานค่าอะไรพวกเนี้ยนะครับ
ใช่ แต่เราไม่ขึ้นราคาเอง
ใช่
แพงไหมแพงอยู่แต่เราก็ซื้อในราคาที่ไม่เวอร์อะค่ะ
ครับ
นะ
เพราะว่าอย่างบางคนบอกเอ้ยทำไมของทะเลอยู่ใกล้ทะเลคือจะอยู่ใกล้อยู่ไกลแพงทุกที่นะไม่ว่าจะเป็นพัทยาเป็นชลบุรีนะก็แพงหมดนะครับ
แพงหมดแต่ทีนี้ประจวบมันเมืองทะเลอะมันก็คงไม่น่าเวอร์วังเกิน
ครับ
สวยอ่ะ คนอะไรว่าตังแต่
อันนี้จบแล้วใช่ไหมผมจบคลิปนะ
เจ๊เล็กสวยไหมคะวันนี้
ตังทำอะไรก็ไม่
นี่
คุณเอก
เจ๊เล็กสวยมากเลยครับวันนี้นี่เดี๋ยวให้เจ๊เล็กยิ้มปิดคลิป นี่เห็นยิ้มเจ๊เล็กไหมครับ
เห็นหรอกผ้าแมสปิดปาก
โอเคครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก Channel ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะครับคลิปวันแม่
พูดนะ
เปิ
ป้าจะได้เห็น
ด ร้านนะครับนี่นะเปิดโปรโมชั่นวันแม่นะครับปีแรกนะแล้วก็จะมี ทุกปีต่อไปแล้วก็จะมีตามเทศกาลต่างๆด้วย นะครับโอเคขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก Channel ด้วยแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมอุดหนุนน้ำพริกปักหลัก Channel นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ
ไม่มีเหรอแล้วน่ะ